บรรยากาศหลังเสร็จงาน อุ้ย ยังบ่ทันเสร็จพี่น้อง โอ้ย วาลีสู้ตาย เยี่ยม เยี่ยม ตื่นจักโมง ตื่นจักโมง ตื่นจักโมง
นี่รับ ตื่นจักโมง จักโมง
จักโมง
จักโมง จักโมง
ป๊าด ต้องมา 6 โมงพู้น มา 6 โมงพู้น นางสมเลิศแท้บ่เหรอ
นึ่งข้าวจักโมง 3 โมง
ป๊าด ต้องตื่นตั้งแต่ 3 โมง
อันนี้นะ สวยเวลาจะ
นั่งเอานอน นั่งเถิงเอานอน ไป ไปนอนว่ะ
เขาเจ้ามาเอาอีหยังเกาะ บ่แม่ เขาเจ้ามาเก็บเงินแม่นบ่ เก็บผ้าสบงบ่
เออ มาเก็บเครื่อง เขาเจ้าเงินเขาเจ้าจ่ายแต่บุญ
อ๋อ
เงินจ่ายแล้ว แล้วมาเก็บเครื่องเขาเจ้า
โดย โดย
แม่ถาม
พอมีก็เก่งเก่งนะมื้อนี้
นอนไส
ไปหาเมียนอนนะบอก
แม่น
ผู้ชาย ผู้ชาย เมียบ่เอา เอาผู้ชาย
ใช่ เอาเมีย
เมียนอนบ่เอา
อีจอยนะเรียบร้อย อีแม่อีจอยนะเป็นไข้เรียบร้อย แม่น โอ้ย ส่งสการมันของบ่ได้ไปส่ง
ใช่
<laughs>
ใช่ละ
นอก อะไรครับ คือแสบบ่บาดนี่
นั่นแหละยา
ไม่ยังก็ได้คงเลย
กระดูกกล้วยมัน
ไฮโลอยู่พุ้นพี่น้องจ้า อยู่พุ้นไฮโล เอามาให้กินนะ โอ้ย จับดู เอา แม่ซอน อีแม่ ผู้บ่าวไปใส่ละ ผู้บ่าวไปใส่
เมื่อแล้ว
ขี่รถยังมา
ขี่รถจักร
อีแม่ย่างขึ้นมาผู้เดียวลูกเห็น
โอ้ย แม่ลืมเห็นนักจะแม่ก็รีบว่านะ
นาน บ่เป็นหยังแม่
แม่ก็บ่จักว่าย่างผู้เดียวจะแม่ก็รีบนะ
มานะพ่อ พ่อซ้อนน่ะ แม่ซ้อน
เอาแล้ว
บ่แม่นเพิ่นมาแต่เฮิงบ่
บ่ทันแล้ว นี่มาเล่งกันเนี่ย
พากันเผาเบิ่งอยู่ห่า
เพิ่นก็มาเฮ็ดสิไปมา
อะไรนะผู้พันนะ เอาใส่ลงทะเล
แล้วบ่แม่นโต
สองคนนี่ มันยังบ่ได้ไหม้ แล้วมันอยู่เสีย
อันนี้ก็มีแขกนี่นะ
คนเป็นโจรอยู่เสีย
โอ้ย อีแม่ ว่าสยองหลาย
อุ้ย คดขึ้นมา คดขึ้นมา
พูน
พอดีจะมายังคืนจังซี่ น้ำจะมา
น้ำบ่
น้ำเพื่อนน้ำบั้งไฟน้ำท่วมไฟก็มอดลูกคน ฮะ ปรากฏค่ะได้
อันยังกระเดกระโดน
บ่ปรากฏเข้าบ่ดิ
ว่ามันไหมแล้วมันจะ
เออปรากฏเข้าไปทางใน
คันถาว่า
ตะกี้ยำตกออกนอก
คันถาแบบสีหันไหมแล้วบ่โคตรนี่ตกอะเนาะ
ตกออกนอก อันนี้คดเขาแล้ว
เห็นบ่ บ่เฒ่าอ้อ
ไผอยู่ทางเทิงน่ะแม่ไผอยู่เทิงเฮือน
แต่ว่าแม่ก็บ่ทันได้ขึ้น
เดี๋ยวมาบ่เฒ่าอ้อนั่นไปเก็บกระดูกพวกมืออยู่เนาะ
เออ แม่ก็บ่ได้ขึ้นช่อง
สยองเด้อเฮา
นั่นแล้วก็ยังว่าภาพติดตาเลยเด้
ก็คงไปเบิ่งเนาะ ถ้าบ่เบิ่งเฮา
ภาพติด บ่ได้ญาติวะหกภาพติดตาเห็นมือหานี่ ซื้อยังอะ ก็คือซื้อขี้เข็บอะ
สี่คน บ่ได้ระวังอะไรพี่น้องเอ้ย
เห็นนกแอ่นชื่อเลข
ไผอะไผสี่คนเนาะ
นกยาง
อีพ่ออีฮีทแม่ซูนพ่อแอ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่น
ปะขึ้นไปเทิง
บ่ นับเงินบ่ทันนับหยังจักแม่
แม่ซ้อนกำลังเสิร์ฟข้าวอยู่พี่น้องตอนนี้ แม่ซ้อน คุณแม่ เอา ย่างไปปุ่นอีกแล้ว พี่น้อง หลังจากที่ ศพยายลงป่าแล้วเนาะก็
พ่อไก่บ่เกิน
เฮือนก็ แปนเลย พ่อไก่อยู่ลุ่มนะแม่ ว่าลงไปเอิ้นพ่อไก่เร็วๆพ่อไก่ขึ้นไปเทิงเฮือนว่านั่นนี่
ไปมาเดี๋ยวนี้
<coughs> ไผซะยังอยู่นี่ <laughs> แม่สอน
โดย
ไผซะยังอยู่
เดี๋ยวนี้ บ่มี
เอา
มาว่าแล้วไฟ
มันขี้ลายลงแล้ว
บ่อัน ญาติพี่น้องนี่เนาะ
พี่น้องใช้จะเมื่อไปเลยนี่
มี
โอ้มันจะเมื่อ
ยังแต่พอบ่ได้น่ะ
หมอแอ
อันนอกได้นอกกับท่านเมื่อบ่
1,300,000เดิม
ยังอยู่
กันนี่นะครับ บ่นี่ก็อีพ่อโฮมมาแล้วยัง
โดย
พ่อใหญ่นี่เด้
โดย อีพ่อใหญ่บ่ได้เมื่อเราสิอยู่
แล้วสิอยู่บ่
โดย
อีพ่อใหญ่
อีพ่อ
อีพ่อนะ
เราบ่เมื่อแล้วเราว่าแล้ว
เออถ้าเมื่อ
เอากองบุญลงวัด แม่สอนได้มาเลยนี่
โดย
กองบุญเอายังแก หาม
หามลงเลย
ย่อลงแล้วสี่ขา
มันบ่เบาเลยพอ
โอ้ย
เอามั่งเลย มั่งหลัง
เออมันวางเอาขึ้นมันจะอยู่ยากบ่ยาก
เอาขึ้นก็ขึ้นไปนั่นหรือบ่
โดยก็เอาขึ้นไปเถอะ
เอาขึ้นนั่นก็ลงไปนั่นได้
บ่ได้บัดนี้เอาลงมันต่างแล้วบัดนี้
บ่ต่างแล้วลง
เละแต่ว่าใช่
กินบ่มีออกลงเลย
แห่งกะกองขากแล้วแม่เอ้ย หุบโยสโลด พี่น้องหลังจากที่แล้วงานกะญาติพี่น้องกะ เมื่อเนาะ แล้วก็เมื่อเบิด
เด้เปิดมา หมดกิโล
เอาเขาอีพ่อซิเมื่อเลย เดี๋ยว ส่งเขาอีพ่อก่อน
ยาลง
พ่อแอ ลงมาเด้ออีพ่อ พ่อมีแม่ซ้อนแพงเจ้านี่ แต่อีแม่ซ้อนแพงอันพ่อผู้ใหม่แล้วแล้วได้อนี่
นั่งกับสิ
กินกิน อะหยังแม่
เจียว
ยากเลยแม่
เจียวส้มได้นะ
วิญญาณหยัง
ย่างพารายังย่างอยู่
วิญญาณหมูบ่
ลาบหมู
กับวลีผู้อ่านบ่พลา
โดย
วันลีมากินนำกันนะเฮาน่ะ
มันสุกแล้วไหมลอง
อีหยังอันนี้นะคุณแม่
เออ
สำลา
คุณแม่อีหยังอันนี้
โดยผ้าน่ะเด้เขาเจ้าคบมาแต่ประชาน่ะคบแข็งบ่เข้มบ่เผ็ดบ่นั่นเด้
โดย
มาแล้วเป็นได้แข็งบ่แข็งเผ็ดบ่เผ็ดนั่นเด้เขาเจ้า
ฮะ อีหยังเฮ้ย มีด โอ้ย
เขากูตอบซื่อๆอยู่แม่น
แล้ว
เออ
บ่
ลาหมู
มากินขาพารา
กูว่าแข็งบ่แข็ง
พี่น้องเอ๋ย บ้านบัวค่ำนะ เขาอีพ่อนะเมื่อแหละเนาะ
เมื่อแล้วใครพอหงน่ะ มากินถ่ายพาราพี่น้อง เด้
<coughs>
อืม
กินย่างทากูได้จะไปกินของกูได้กันยังวะ
มาเนี่ย
เจ้อเจ้อเว้ากับไผกูกูนะเหรอ เดี๋ยวพ่อเฒ่ามาเห็นอยู่ เว้ามันสุภาพนะแม่เป็นเคยเป็นแก้ว
โอ้ยยังฮอดเดี๋ยวเอาน้ำมากิน
กินนี่แม่
ได้แล้ว
กินแม่จะได้มีแห้งแม่ เดี๋ยวลูกสิเอาน้ำแซ่บมาต้มสู่กินมื้อแลง
โอ้ยมื้อแลงเจอกัน แต่มีแนวกินแซ่บคืนหนึ่งพอจะนอนจน7 โมงเช้า
<laughs>
ไม่ไหนมาลุกแล้วมา ซอยเลยยังมาโกโก้กินง่อยเจ้าคือบ่ปลุกข่อยปลุกมันบ่เมื่อบัดซอง
กระดูกซี่โครง
พอก็มาแลนไปให้ก็เรียกว่าน้ำมะพร้าวนี่
เอ้ยบ่แม่นกระดูกอัน
เต็มขวดห้าวพละขวดก็แม่เพิ่น
<laughs>
น้ำยัง
อย่ามาเสียได้ไหม
น้ำมะพร้าวหวาน
น้ำมะพร้าวพ่อ เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะอีพ่อเนาะ
อืม
โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ยังงานแจกบัดนี้โอ้ย ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่
ลูกเอ้ย
ขอบคุณสถานการณ์ต่างๆ
ช่วยเหลือมา
อืม
ขอบคุณ
ทุกๆสายทุกๆทาง
บ่แม่นบ่
ตลอดผู้ใหญ่ใจดีทุก
พอแล้ว ย่าง
ประเทศ
ตัวของเราน่ะจะย่างกรอบย่างอันนั้นละเด้อ
ทุกทวีปที่หันเข้ามาสู่พ่อพาย
แล้วให้หัวข่อยได้
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
นอนสำราญ ก่อนนะมั้ย
มีสุขภาพสุขภาพพลานามัย ความเจ็บบ่ให้ได้
เฮ้ยใบ
ดูแล้วกินไหม
ความไข้บ่ให้มี
ข้าวฮ้อนมีอยู่บ่ใบ
ให้ห่างให้มีเป็นเศรษฐีเงินไหลนองทองไหลเข้า
นี่แหละค่ะ
ทั้งเว้าทั้งห่านเลยพี่น้องเอ้ย
ดูแล้วกิน
เอาแม่สอนน้ำเย็นนี่แม่
โอ้ยข่อยบ่ย่างดอก มันอยู่ในมือข่อย
เย็นๆแม่เอ้ย ก็สิงานกันจนฮอดพู้นแหละ จนฮอดมื้องานพู้นแหละนี่
เออจะทอดงานแต่บ่มาเบิ่งพอแห่งเบาบางแล้วพอแห่งวางแล้ว
โอ้ย
โอ้ย อีพ่อก็คันบ่มีลูกบ่มีเต้าก็เรียบร้อย
เอ้ย
เรียบร้อยลี
ขายเฮือนยังบ่พอ ของเฮือนเขาสิซื้อ2,500นี่ <laughs> โอ้ยของว่า ไปมาซื้อแล้วผู้ขายแล้วซื้อกันพอขาย
ผู้ให้หลายแท้
อีวันแป้วข่าวเหาะเนี่ยไปได้กระจอกคุยนะ
นะฮะ มักเองครับ
คันบ่ได้ลูกได้เต้านี่ก็ โอ้พอแห้งนักหนู
บ่แฮ่งแหล้วจักไผสิแล่นเวียกแล่นงานให้
สาธุเนี่ยบุญกำนำสู่ลูกเต้าสิโยมทุกผู้ทุกคน
แล่นเวียกเฮาบ่เป็นปัญหาอุกอั่งปานใดได้เฮาปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละโตที่ช่วยเหลือได้อย่างล้นเหลืออีหลีโล
ทั้งอีถอก FC ก็ให้อยู่ดีมีแห้งหมดผู้ทุกคน
ดีอกดีใจ
ดีอกดีใจอันนี้ก็ เฮ็ดไหน
ก็เป็นอย่างบุญได้เป็นก็บุญแฮง คนบ่เฮา
เลย
สำมันว่า พนักงานผู้ใหญ่ตายตั้งแต่เฮือนแม่
กินแล้วอีพ่อนะ
บ่พายจนฮอดเฮือนคงยังบ่เบิดคน
กินโลด เบิ่งคือสิบ่มีคนเนาะมื้อนี้เนาะคือสิคนบ่
สาธุโยม
ถ้าแม่น
หลาย
บ่ประสบกับงานสังฆทานนะบ่แห่งสิหลายกว่านี้นะ
แม่น
ฮ้อนบ่
สังฆทานหยัง
เจ้าก็แบ่งกันอยู่ทั้งพุ่นนี่
สังฆทานหยังบ้านนาบ่อ
ใส่น้ำรถ
เอ้า พาน้ำล้นมื้อนี้บ่
โดย
ไปน้ำล้นมื้อนี้แหละจังว่าคนมันน่าบ่หลายนี่
เอ้า แนวนั้นติอีพ่อ
บ่
อ้าว
เขาเจ้าเฮ็ดสังฆทานพาน้ำล้นมื้อนี้
บ่ได้รู้
หาจังหวัดจนหัวปิ่น อยากเมื่อทางนั้นเลย อ้าวให้เพิ่นอยู่ทางนั้นซะวะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
ท้องนี่ยังบ่ได้ไปจ้ะ
อีแม่มาเว้าเรื่องศพอีกนะ
โน่
อีแม่ไปยืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ยืนเบิ่งกระเตียกละ
สบายดี
ขาน้อยน่ะบ่ไหว
แข็งกะ
ขานี่
เห็นภาพมันติดตาเลยย่างออกมาซะ
ขานี่ ทะลุจาง
ขาละ
อืม
แข็ง
จางไปจางไปจางมาได้ขาเลย ไปเบิ่งผักเบิ่งในกระเตียกเรานะ
แล้วแม่กูโอ้ยเกาะเราบ่เคยเบิ่งจักเทื่อเนี่ยแม่เรา
อืม
เปิดไปอยู่เบิ่งน้ำหมูมัน
เออ แม่ก็ได้น้ำเคี้ยวขวดหนึ่งฝากเมียเพิ่น พอเที่ยงฝากให้เมียเพิ่น
เดี๋ยวจ่าแล้ว
หึ
ฝากให้เมียเพิ่น
เมียเพิ่นมา
เมียเพิ่นมาอะไร
เอาเว้าอีหลีติแม่
เจ้าแม่ไปนั่งน้ำยันเพิ่นดับสิคุยบัดไปมุ่นพระเจ้าไปนั่งเฮียงอยู่เพิ่นมาบัดยันเสียดอกเมีย
อื แนวนั้นบ่
อันโตขวดน้อยเนี่ยให้ลูกเอาเด้อว่ะ อันนี้พอเที่ยงเด้อ แม่น่ะก็ให้คือกันแม่ไม้ก็ให้กล่องหนึ่ง กล่องใหญ่ ของยาพอตอนต้นเล่นเริ่มต้นแล้วยาพอว่าเอาไปมันก็หลายโพด อายายไม่ออกเลยแล้วก็เอาไปให้เพิ่น
อืม
เอาไปให้เพิ่นหกขวดให้เพิ่นเย็นเพิ่นแพง
มีการฝากของไปให้ผู้ชายอีกบ่ได้ผูกความฮักความแพง
โดย ความหักความแพง ทั้งไปได้แล้วอันนี้พอเที่ยงเด้อเพิ่นก็หัวยุ่งๆแบบเมียเพิ่น
<laughs>
มันกล้องเนาะเนี่ย.